สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มาชม สมเด็จ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ นี่ เจดีย์สองคลองนะครับผม พิมพ์ทรงดูเป็นวัดระฆังนะครับแต่มีคราบกรุนิดหน่อยนะครับผม พระสวยเดิมๆครับ สวยทั้งหน้าสวยทั้งหลังนะครับตรงนี้ เนื้อจัดนะครับ ผิวหิ้งเนื้อจัดนะครับเป็นพระสภาพเก่าเก็บนะครับผม เนี่ย เปิดแบ่งปันนะครับ หกพันห้าร้อย บาทครับผม อ่า สวยนะ ชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็วัดระฆังเลยนะครับเนี่ย ตัดกระยึกกระยึกแล้วก็มีร่องรอยมวลสารนะฮะเป็นรอยครูดนะครับเห็นไหม ตัดแล้วมีรอยครูดมวลสารนะครับ สวยเดิมๆจริงๆครับตรงนี้นะครับ นำเสนอเลยนะครับ เจดีย์ใหญ่นะครับ ข้างสวยหน้าสวยหลังสวยฮะพระสมบูรณ์นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม ดูแล้วน่าจะฝากกรุบางขุนพรหมนะครับตีเป็นสองคลองนะครับผมเนี่ยมุมล่างก็สวยนะครับ ทรงเจดีย์ มีแต่เรื่องดีๆนะครับทรงเจดีย์นะครับ น่ ทักมานะครับ เอฟ ซี ทรงเจดีย์สวยๆนะครับทรงเจดีย์สองคลอง หกพันห้าร้อย บาทครับผม ดูแลชอบดูแลใช่ทักมานะครับ